สวัสดีครับ ฟูจิ ฟูจิซากิ วิธีการเลิกล้มการที่ตัวเองลั่นวาจาแล้วทำไม่ได้ เพราะอะไรครับ คุณบอกตัวเองว่าคุณจะทำและก็ทำไม่ได้นะครับ บอกไปแล้วคุณหักหลังตัวเอง และถ้าทำได้เนี่ยชีวิตจะก้าวกระโดดไปขนาดไหนนะครับ ฉันลั่นวาจาว่าฉันจะหาเงิน ฉันลั่นวาจาแล้วก็หักหลังตัวเอง มีอยู่วิธีหนึ่งนะฮะที่ผมไปคิดค้นมานะลองผิดลองถูกมา รู้เลยครับว่าวิธีการเลิกล้มการที่ตัวเองลั่นวาจาแล้วทำไม่ได้นะอย่างที่ตัวเองสัญญาว่าเออฉันจะต้องเป็นคนอย่างนี้ฉันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็ทำไม่ได้ แล้วทำยังไงที่ตัวเองตัดสินใจและตัวเองจะต้องทำให้ได้ วันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาของคนก่อนครับ ชีวิตคุณจะดีขนาดไหนถ้าคุณบอกว่าเออฉันจะสร้างบริษัทภายในหนึ่งปี แล้วบอกพอลั่นวาจาแล้วทำจริง เมื่อลั่นวาจาแล้วท่านทำได้มันจะดีขนาดไหนครับและชีวิตจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหน ผมนะฮะก็เคยเป็นคนที่ลั่นวาจาแล้วทำไม่ได้นะฮะเป็นคนหล่อแหล่ตื่นสาย ไม่ตั้งใจเรียนทำไม่ได้ แต่พอใช้ศาสตร์ศาสตร์หนึ่งทำให้ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงพัฒนาก้าวกระโดด บอกไปแล้วทำได้ ลั่นวาจาไปแล้วทำได้ทำให้ชีวิตเปลี่ยนรายได้เปลี่ยนมาฟังกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นครับเรามาดูจิตวิทยาก่อนครับสองข้อที่มันติดล็อกตัวคุณเองอยู่ ข้อที่หนึ่งครับคือว่าจิตวิทยาที่จะดึงตัวเองให้กลับมาเหมือนเดิม มันเป็นโหมดดึงตัวเองให้กลับมาเหมือนเดิม ยกตัวอย่างเช่น สัญชาตญาณของเรานะครับเวลาเราไปเจอในป่าเนี่ยเจอของอร่อยหรือเจอของสนุกนะฮะถ้าเราเพลิดเพลินกับมันแล้วเราสนุกกับมันเนี่ยเราจะลืมตัวเราเอง เมื่อเราลืมตัวเราเองเนี่ยมันจะอันตรายมาก มันจะมีศัตรูหรือมีเสือมาขม้ำเรา เพราะฉะนั้นนะ มันจะมีจิตวิทยาที่จะดึงให้เราเนี่ยกลับมาเหมือนเดิม เวลาเราสุขเกินไปหรือเวลาเราทุกข์เกินไปหรือจะเศร้าคุณไม่ต้องกลัวเลย จิตวิทยามันจะดึงตัวเราให้กลับมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเวลาเราสุขเกินไปเนี่ยเราสุขไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็จะดึงให้เราเนี่ยกลับมาเหมือนเดิม แล้วเวลาเราเศร้าเหมือนกันให้เราคิดไว้เลยครับว่าเศร้าไปโอ้โหทำไมชีวิตนี้ฉันเศร้าเหลือเกิน แต่เวลาผ่านไปเพื่อนๆลองจินตนาการดูครับว่าสิ่งที่เราเคยเศร้ามาก่อนเนี่ยผ่านไปหลายปีผ่านไปหลายเดือน เรากลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมฮะเรายังหัวเราะได้เลยว่าสมัยก่อนเราไปเศร้าได้ยังไงเรื่องเล็กๆแค่นี้นั่นแหละครับมันเป็นโหมดทำให้เราดึงตัวเราเองกลับมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะฮะถ้าเราใช้จิตวิทยาตรงนี้ได้เก่งเนี่ยโหมดเนี่ยมันจะดึงตัวเราเองให้กลับมาเหมือนเดิม เวลาเราต้องการพัฒนาไปไกลๆเนี่ยมันจะมีโหมดทำให้เราเนี่ยดึงตัวเองกลับมาเหมือนเดิม เราอยากจะพัฒนามีความรู้อยากจะเก่ง แต่โหมดมันจะดึงเราให้กลับมาเหมือนเดิม เราจะทำยังไงให้ตัวเราเองเนี่ยหลุดจากการกลับมาเหมือนเดิม จิตวิทยาข้อที่สองคือจิตวิทยาของการนะครับสมองเราเนี่ยจะเลือกสิ่งที่มันสบายอยู่ต่อหน้าต่อตา หมายถึงอะไรครับ สมมติว่านะฮะฉันตัดสินใจว่าฉันจะลดน้ำหนัก แต่เป็นไงครับพอถึงเวลามีอาหารอยู่ต่อหน้า เอ้ย ทนไม่ไหวรอไว้ก่อนวันนี้ขอกินก่อนพรุ่งนี้ค่อยลดน้ำหนักเนี่ยครับสมองเราเนี่ยจะแพ้การดึงดูดเวลาฉันตัดสินใจว่าจะลดน้ำหนัก แต่พอมีอาหารอร่อยๆเบรกไม่ได้นั่นแหละครับสมองเราให้เลือกของอร่อยของดีตรงหน้าเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยตัดสินใจเอ้ยฉันจะไป แต่สมองอีกส่วนหนึ่งบอกอย่าเลยกินก่อนดีกว่า ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ยาก ตรงเนี้ยมันคือจิตวิทยาที่จะดึงเราอยู่สองข้อข้อที่สองนั่นเองครับ จากที่ผมทดลองกับตัวเองและจากที่ไปเรียนจิตวิทยามานะครับทำให้ผมรู้ว่ามันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีวินัยและไม่ ผิดวาจาที่ตัวเองลั่นไว้นั่นก็คือการทำสัญญากับคนอื่นถ้าสัญญากับตัวเองเนี่ยเอ้ยฉันไม่ทำก็ได้นะมันไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมฉันต้องฝืนตัวเองฉันก็เลิกไปได้วิธีการก็คือการทำสัญญาคนอื่นสัญญาและลั่นวาจาว่าฉันจะทำแบบนี้เขียนลงใน Facebook ก็ได้วิธีที่ดีที่สุดคือไปเจอเจ้าตัวเช่นฉันจะลดน้ำหนักภายในวันนี้วันนี้วันนี้เมื่อลั่นวาจาแล้วนะฮะให้มีการทำโทษตัวเองแต่อย่าให้ทำโทษให้มันหนักเกินไปเพราะเดี๋ยวเราจะผิดหวังตัวเองแล้วเราจะไม่กล้าทำต่อไปนะครับหรือเราตัดสินใจว่าเราจะไปวิ่งนะออกไปวิ่งตอนเช้านะให้เราตัดสินใจว่า มีเพื่อนที่จะไปวิ่งด้วยหรือเข้าชมรมนัดกันเจ็ดโมงเช้าถ้าไปหลังจากเจ็ดโมงเช้าหนึ่งนาทีฉันจะต้องเลี้ยงข้าวคุณ มีการลั่นวาจาแล้วทำกันจริงๆนัดกับเพื่อนไว้เลย สามสี่ คนนะแล้วเราบอกว่าฉันจะไปวิ่งด้วยกันตัดสินใจปีหนึ่งสองเดือนเป็นการลั่นวาจาถ้าคุณสัญญาคนเดียวคุณจะทำไม่ได้แล้วเนี่ยแหละคือผลลัพธ์ของความสำเร็จมีเคล็ดลับนะในการถ้าเราไปทำสัญญากับเพื่อนๆก็คืออย่าให้นะมีการทำสัญญามันหนักเกินไปหนักเกินไปเราจะท้อแล้วเราไม่ทำเลยอันที่สองก็คือนะครับต้องสัญญาเป็นรูปเป็นร่างว่าฉันจะไปกี่โมงถ้าทำไม่ได้จะเป็นยังไงอันที่สามก็คือมีการทำโทษทำโทษไม่หนักเกินไปก็คือการทำโทษแบบเบาๆคนที่คุณจะต้องทำสัญญาคือคนที่อย่าสนิทเกินไปสนิทเกินไปแล้วผิดสัญญาไม่เป็นไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่คุณจะต้องเป็นคนทำสัญญากับเพื่อนบอกสัญญากับเพื่อนที่แบบว่าถ้าเราทำไม่ได้แล้วเราเกรงใจอะไรประมาณนั้นทำกับเขาได้จะดีมากๆเลยเช่นอาจารย์แต่ถ้าได้เจอเพื่อนที่อยู่ต่อหน้าต่อตาแล้วคุยกับเขาแล้วเขียนไว้หรือเขียนใน Facebook ว่าถ้าฉันทำไม่ได้ฉันจะจ่ายเงินให้เพื่อนๆนั่นแหละคือการทำสัญญาให้กับคนอื่นเพราะถ้าสัญญากับตัวเองตัวเองจะทำไม่ได้เราใช้ศาสตร์นี้มาทำให้กับตัวเองจะเกิดอะไรขึ้นตัวเองจะมีวินัยมากขึ้นแล้วจะทำให้ตัวเองเนี่ยลั่นวาจาแล้วทำได้มากขึ้นนั่นเองถ้าคุณใช้ศาสตร์นี้ได้เก่งเนี่ยคุณจะเปลี่ยนตัวคุณเองทำให้คุณมีรายได้เยอะขึ้นทำให้นั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยแล้วเจอกันครับสวัสดีครับเป็นอย่างไรบ้างครับสนุกและได้ความรู้ไหมครับผมมีคลิปฟรีอีกสองคลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับตอนที่หนึ่งชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับเพื่อนๆเราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จแต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับอยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้อยากเปิดบริษัทอยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองครับและคลิปที่สองเป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเรามีสิ่งที่ชอบถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับมันอยู่ในคลิปนี้ครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับที่ชื่อว่า Fuji Fujisaki หรือสแกน คิว อาร์ Code มาตรงนี้ครับอย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้วอย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับอย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน ไลน์ ไม่ใช่ใน Facebook นะครับเพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน ไลน์ และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับผมจะให้คลิปฟรีสองคลิปครับเจอกันใน ไลน์ และเป็นเพื่อนกันนะครับ